ไม้เชิงชายเนี่ยนะว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญ ในสมัยก่อนก็ยังใช้โครงไม้อยู่ไอ้ที่เราบอกว่าเรารื้อเปลี่ยนหลังคาเพราะโครงมันเป็นโครงไม้
ถูกต้อง ใช่ โครงไม้มันผุแล้ว
ฉันทำบ้านใหม่ทั้งที ฉันจะต้องมาเจาะรูฉีดปลวกนู่นนี่นั่นไหมก็สามารถทำให้บ้านของคุณผู้ชมนะครับเป็นบ้านที่ปลอดปลวกไปได้เลย
ใช่ ใช่ครับ คุณไม่ต้องกังวลอ่ะ
ทำไมเราแนะนำใช้พวกกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์เพราะว่ามันยั่งยืนกว่า
ใช่ ถ้ามันทดแทนได้ดีกว่า
วัสดุทดแทนเนี่ยใช้ได้ใช้เหอะตกงานได้เร็วมันลดขั้นตอนและมันสวยด้วย
สวัสดีครับ The Room Maker วันนี้นะ
ครับผม
Room Maker จัดหนักจัดเต็มจริงๆในบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ไปติดตามใน
ครับ
playlist ของบ้านหลังนี้ดูนะว่าเราจะหยิบแต่ละหัวข้อหมวดงานก่อสร้างมาทำเป็นคลิปคลิปไป
ครับ ครับ ใช่
แต่ถ้าดูใน
ใช่
playlist ทั้งหมดดูภาพรวมทั้งหลังทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะ renovate บ้านได้ วันนี้เราทำหลังคาใหม่ แต่ย้อนดูเอานะว่าหลังคาทำยังไงอะไรยังไงนะเผื่อคุณมีทาวน์เฮาส์เหมือนกันแล้วคุณอยากจะทำหลังคา อีกส่วนประกอบหนึ่งที่ไหนๆเราจัดหนักแล้วเนี่ยเราก็เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังกันก็คือ
ครับ
ไม้เชิงชาย
ไม้เชิงชายคู่กับไม้เชิงชายเมืองสิงห์นะ
ยังไงครับ ยัง
เมียพี่มีชู
พี่มีชูโอ้ยว่าแล้วต้องเล่นไม้เชิงชายเนี่ยนะว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญ
้
แต่เรามักจะปล่อยให้พี่ช่างทำไม้เชิงชายมันอยู่ตำแหน่งไหนดีกว่าเชิงชาย
อยู่หน้าบ้านกับหลังบ้าน
ปกปิดความไม่เรียบร้อยของหลังคาโครงหลังคาต่างๆจันทันอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนก็ยังใช้โครงไม้อยู่ไอ้ที่เราบอกว่าเรารื้อเปลี่ยนหลังคาเพราะโครงมันเป็นโครงไม้
โครงหลังคาที่มันแลกออกมาถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ โครงไม้มันผุแล้วใช่
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กติดหลังคาข้างบนลงไปคราวนี้ฟังก์ชันของหลังคาเขากันแดดกันฝนจบแล้ว
ใช่ครับ ก็ใช่ครับ
แต่ประเด็นมันคือไอ้ตรงรอยต่อไอ้ตรงโครงเหล็กโครงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันยังไม่สวยงามพอมันโดนแดดโดนฝน
โดนฝนก็เรียบร้อยเหมือนเดิม
ผ่านไปอีก10 ปีไม่รอดอยู่ดี
ถ้าเกิดเราไม่แปะปุ๊บนกก็จะเข้าไปทำรังข้างในคาอย่างเงี้ย
โอ้ ในสมัยก่อนเชิงชายเขาใช้เป็นวัสดุ
เป็นไม้
โอเค
หน้า8กับไม้หน้า6มาประกบกันพอเวลาพอฝนตกน้ำมันก็มาเปื้อนเชิงชายแล้วพออยู่นานไปมีการผุมีการร่วงหล่นลงมา
วาย
เพราะว่ามันใช้ตะปูตีเข้าไปไงพอตะปูมันหมดแล้วมันก็ไหลลงมาหล่นลงมาอย่างเงี้ย
วันนี้เรามาอยู่กับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากเฌอร่าอีกแล้วเราต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเนาะสภาพอากาศมันเป็นเขตร้อนชื้นพอร้อนเสร็จไปเจอข้าวหน้าฝนฝนตกชุกอีกเราเลยแนะนำให้ใช้วัสดุทดแทนไม้ไปเลย
ถูกต้องใช่ครับ
คำว่าทดแทนไม้เนี่ยช่างกล้องอธิบายตรงนี้นิดนึงอันนี้เป็นไม้เชิงชายจากเฌอร่านะครับรุ่นเนี่ย
ครับผม ครับ ใช่
One Plus นะครับคือเชิงชายของเฌอร่าไปดูในเว็บเขามันมีรุ่นที่เป็นแบบสละสลวยมีลายฉลุอะไรมีอีกหลายรุ่นมากมายนะแต่ตัวนี้เราจะมาเน้นว่าเป็นรุ่น
อืม ใช่ ใช่ ครับผม
One Plus เดิมทีถ้าเป็นไม้ปกติหรือที่อื่นเขาก็ต้องเอาหน้าไม้8นิ้วมา
ใช่ ครับ มาวางไว้ก่อนถึงแปะก่อนแล้วก็ใช่
1อัน แปะก่อนแล้วเขาต้องมีหน้าไม้6นิ้ว
ตรงนี้ว่าแปะอีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่อันนี้คือเป็นเทคโนโลยีที่ทำสำเร็จรูปออกมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ เพื่อความสวยงามด้วย
เราจะทำใหม่ทั้งทีเนี่ยเราเลือกใช้วัสดุที่มันมีความทนทานมากยิ่งขึ้นไปเลยพอเนื้อเขาเป็นทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์อย่างเงี้ยเราต้องยอมรับว่ามันอยู่ทนแดดทนฝน
ใช่ครับใช่ ครับ
maintenance น้อยนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายแล้วเนาะของเฌอร่าเดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยมันจะไม่เนียบเนาะมันจะเก็บงานยากแต่เนี้ยด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่
Diamond Cut นะครับเขาใช้การตัดเหมือนการตัดเพชรอะมีความเป็นเส้นตรงมาเลยนะครับเนื้องานเนี่ยช่างจะชอบเพราะว่าแบบเนี้ยมันเก็บงานง่ายที่สำคัญความยาวอันนี้ช่างชอบมากถ้าไปเอาไม้จริงมาไม่รู้ว่าเราจะได้ยาวเท่าไหร่
ครับผม ครับใช่ ครับ ใช่ ใช่
เราจะขนขึ้นไปยังไงกว่าเราจะติดอีกทำงานในที่สูงอีกคือเขามีความยาวให้เลือกมีขนาดแบบยาว3เมตรกับยาว4เมตรไปเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานกันคือบางทีหน้างานเราแบบความกว้างของบ้านทาวน์เฮาส์มักไปเจอหน้ากว้างบ้านประมาณ
ใช่ โอ้ยากยาก ถูกต้อง
3.5 3.8 เกือบ
4 เมตรอะไรเงี้ย
4 เมตรอะไรอย่างเงี้ยบางทีใช้แผ่นเดียวจบ
ใช่ เราก็ซื้อ4 เมตรจบเลยไม่ต้องต่อครับผม
นี่ครับก็เป็นสิ่งที่เฌอร่าเขาคิดขึ้นมาแล้ว แล้วที่สำคัญเรามาบอกว่าวัสดุเขานะครับถ้าใครยังมีความหมกมุ่นเหมือนกัน
ใช่ ครับ
กับเรื่องปลวกว่าแบบฉันทำบ้านใหม่ทั้งทีฉันจะต้องมาเจาะรูฉีดปลวกนู่นนี่นั่นไหมก็สามารถทำให้บ้านของคุณผู้ชมนะครับเป็นบ้านที่ปลอดปลวกไปได้เลย
ใช่ ใช่ครับ คุณไม่ต้องกังวลอ่ะใช่ครับ
เลือกใช้หลายๆวัสดุเหมือนที่เราทำไปในหลายๆคลิปถ้าคุณย้อนดู
ใช่ครับอืม
ทำไมเราแนะนำใช้พวกกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์เพราะว่ามันยั่งยืนกว่า
ใช่ ใช่มันทดแทนได้ดีกว่าครับ
ผมแนะนำงานไวอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นสีของเฌอร่าเลยนะครับสีเนี่ยของเฌอร่าเนี่ยเขาจะมีสีทั้งสีรองพื้นสีทับหน้าในสมัยก่อนเรารู้กันดีอยู่แล้วเราใช้มาตั้งนานแล้ว
ครับ อืมสมัยก่อนครับผม ครับ
แต่ในยุคนี้สมัยนี้นะครับเปิดใจให้พี่ช่างใช้ไปเลยนะครับเราจะเรียกสีว่า
ฮะ ครับ
Self Primer เฌอร่าเนี่ยจะเป็นสีทับหน้าและสีรองพื้น
ครับ ในกระป๋องเดียวเลย
ซึ่งตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะว่าสีเฌอร่า
ครับ
Self Primer เนี่ยคือทนทานต่อสภาวะอากาศได้มากถึง 15 ปีเป็นสีสูตรเฉพาะสำหรับไฟเบอร์ซีเมนต์
ใช่ ครับ
ไหนๆคุณใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์กับบ้านไม่ว่าจะเป็นไม้เชิงชายไม้ละแนงไม้ตกแต่งไม้อะไรต่างๆได้หมดเลย
ก็ได้อีกอันนี้ก็ได้อีก ใช่สามารถไปใช้ได้อีกใช่
ถ้าคุณอยากจะเอาไปแต่งบ้านในมุมต่างๆและอยากจะจบงานในขั้นตอนเดียวให้ช่างกล้องพาไปดูจุดติดตั้งนิดนึงดีกว่าขอบคุณครับ
ถูกต้อง ได้เลยครับ มีด้านหน้าที่หลังคามันโผล่ออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเชิงชายแปะไว้แล้วก็มีตัวหลังบ้าน
หลังบ้านนะเราก็คือ
เพราะข้างบ้านไม่สามารถแปะได้เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ไงใช่
อ๋อโอเคติดตั้งด้วยยังไงวิธีการติดตั้ง
เดี๋ยวผมจะเอาไม้แผ่นตัวนี้ไม้เชิงชายเนี่ยไปแปะกับทันแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปสามารถยึดรางน้ำเกาะเข้าไปได้เลยครับ
เดี๋ยวไว้ช่างกล้องอยู่ในขั้นตอนนั้นกำลังขึ้นนั่งลงนั่งร้านเดี๋ยวเราตามมาถ่ายทีนึงคือว่าต้องไปจ้างฮอมาอันนี้เราจะเป็นเจาะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ มันลอยตัวไงผมลอยตัวแบบเฉินหลงไง
ฮอ อ๋อเหรอ
นี่ไง
เรามาโชว์หน้างานของที่เป็นเชิงชาย
ใช่ครับ
ที่อยู่หลังบ้านนะครับ
ถูกต้องเลยครับไม้เชิงชายเนี่ยคือเก็บความเรียบร้อยเดี๋ยวมีพวกสัตว์พวกแมลงเข้าไป
กันแดดกันฝนกันลมในระดับหนึ่งด้วยเรามาโชว์กันเนี่ยช่างกล้องโชว์สีให้ดูหน่อยอันนี้เป็นสีเฌอร่า
ถูกต้อง
Self Primer นะครับถ้าทำงานในที่สูงที่ข้อจำกัดเยอะช่างกล้องแนะนำเป็นยังไง
แนะนำเป็นสีของเขาเลยเพราะว่าเขาทำมาคู่กัน
หรอ สีเฌอร่า Self Primer ตัวนี้แนะนำมากนะครับสำหรับงานไฟเบอร์ซีเมนต์นะเพราะว่าถ้าเราเจองานที่สูงแบบนี้
ตัวนี้ครับผม ครับ ครับ
ช่างกล้องจะแนะนำว่าถ้าเรามัวมาเก็บสี
หลายครั้งไม่คุ้ม
ทาสีรองพื้น 1 รอบทับหน้าอีก2รอบ
ทำให้ช้าลง
ขึ้นนั่งร้านปีนนั่งร้านมันยิ่งอันตรายเนาะ
ถูกต้อง ครับผม
นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้เก็บงานไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เป็นเชิงชายได้เลยนะครับงานก็จะออกมาเป็นไง
ครับผม มีความเงาทำให้แบบโดนพวกคราบน้ำเนี่ยเขาทำความสะอาดตัวเองได้
เปิดฝามาใช้งานได้เลยไหมครับ
เปิดมาคุณก็คนหน่อยแล้วคุณก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องผสมน้ำนะแล้วไม่ต้องวุ่นวายกับสีรองพื้นหยิบกระป๋องเดียวมาทาได้เลย
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหน้างานดีๆกันครับเดี๋ยวดูหลังจากที่บ้านเสร็จกันหลังจากนี้นะครับขอบคุณช่างกล้องมากครับ
ครับผม
มหากาพย์บ้านรีโนเวทประจำปี 2024 นะครับมหากาพย์ยังไงคือคุณผู้ชมก็ดูมาจนคลิปมันก็ถ่ายทำได้สะดวกรวดเร็วง่ายได้ดีแต่จริงๆก็คือมันมีอุปสรรคมากมายอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ ครับเบื้องหลังมันมีเยอะ
คือเราต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง
สภาวะอากาศฝนตกแดดร้อน
เรามาพูดถึงกลุ่มวัสดุที่สามารถใช้งานภายนอกบ้านนะครับและมันส่งผลต่อความสวยงาม
ครับ
พูดถึงหน้าบ้านหน่อยมันมีอะไรบ้างเฮีย
เชิงชายหน้าบ้านบัวปิดผิวแล้วแต่
โอเค แล้วก็แผ่นปิดผิวแผ่นอะไรขึ้นอยู่กับดีไซน์ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วล่ะแต่เมื่อกี้คุณพูดมาอันแรกเลยก็คือเชิงชายบางทีดีไซเนอร์หรือเจ้าของบ้านเขาไม่ได้บอกเราเนาะจะเอาเชิงชายแบบไหน
ครับ ใช่ผมชอบทำไปก่อนเขาเลยเพราะว่าเราต้องทำให้มันเสร็จในทีเดียวถ้าเกิดคุณเอาของไม่ดีไปทำให้เขาปุ๊บคุณคิดดูมันสูงขนาดนี้คุณจะขึ้นไปทำไมบ่อยๆคุณต้องทำให้ดีทีเดียวไปเลย
เราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าพวกกลุ่มแรกๆที่ใช้มากับเชิงชายก็จะเป็นพวกกลุ่มไม้จริงถ้าคุณชื่นชอบความหรูหราอยากได้ความ
ครับผม ครับ
original ของไม้จริงไม่เถียงกันแต่ถ้าคุณอยากได้แค่
ครับ
feeling นะครับ feeling ของไม้เชิงชายเหมือนไม้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ทางเฌอร่าที่เขามีกลุ่มไม้เชิงชายเนี่ยเป็นรุ่นที่ว่ามีความเป็น
ครับ
modern นะครับเป็นเหมือนไม้2ชิ้นประกบกัน
สองชิ้นประกอบกัน
มันมีความสำเร็จรูปเนาะ
ถูกต้องครับ
ช่างต้องขนแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีความหนาพอสมควรขึ้นนั่งร้านขึ้นบันไดทำงานในที่สูงเนี่ยมันก็ต้องขนส่งได้รวดเร็วด้วยนะครับมีการเก็บงานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็คือ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นสีรองพื้นบวกกับสีที่ทับหน้าไปเลยในตัวเดียวกันเลย
ทับหน้า เราจะเรียกว่า Shera Self Primer นะครับสีที่เราเลือกใช้กับบ้านหลังนี้เป็นเฉดสีเทาที่เป็น
ถูกต้องครับ
modern ในตัว Self Primer เนี่ยก็มีอีกหลากหลายรูปแบบจะไปลิงก์กับอะไรเลือกให้เหมาะกับอะไรคือคุณไปดูสีของกลุ่มหลังคาชายคาก่อนว่าคุณอยากจะได้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนการทาสีที่เป็นแบบ Self Primer เนี่ยช่างชอบเพราะว่ามันจบงานได้ไวเนาะ
ครับ ใช่มันสามารถทาได้ทีเดียวเลยไม่ต้องมาหยิบหลายกระป๋อง
กลับมาที่ตัวเชิงชายนิดนึงนะครับเน้นย้ำกันอีกทีนึงว่าอันนี้เป็นแบบกลุ่มวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับออกแบบมานะครับให้ทดแทนเชิงชายไม้ธรรมชาติในสมัยก่อนดีไซน์ก็จะใกล้เคียงกันไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดแต่จะไปแตกต่างกันจริงๆในเรื่องของการดูแลรักษานะครับอยู่ไปอีกประมาณ5ปี10ปี
ครับ ครับ ก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมนะครับชี้ให้ผมดูหน่อยถ้าเอาแบบไกลๆตรงนู้น6 เมตรอันนั้นใช้ที่มันสำเร็จรูปไปเลยนะครับตอบโจทย์แต่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมาก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนทางบ้านถึงไม่ค่อยรู้จักไม้เชิงชายแต่คุณเห็นชัดๆตรงไหน
ใช่ ชั้นสองลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ชั้น 2 มันต้องมีเหมือนกับหลังคาจอดรถลงมานะครับคุณเลือกวัสดุอะไรอย่างดีทำหน้าตาบ้านให้สวยแต่มันตกม้าตายว่าบางทีเห็นโครงหลังคา
ใช่ ครับ ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวจบงานด้วยแล้วก็ยึดกับรางน้ำก็ได้
อ๋อหลังบ้านที่เป็นการยึดติดกับรางน้ำเพราะว่ากลุ่มวัสดุแบบนี้โดนแดดได้นะครับโดนฝนได้โดนความชื้นได้อยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนสภาพไม่ได้มีการแตกหักเสียหายได้ง่ายนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้เป็นอาหารของปลวกทางเฌอร่าเองเนี่ยเขาอยากจะให้มีการทดลองใช้จริงกับบ้านสิ่งที่เขาคิดค้นและพัฒนามาว่ามันทนแดดทนฝนอยู่ได้นานเป็น10
ใช่ เยอะได้ ใช่ใช่ครับ ครับ ต้อง ถูกต้องใช่
ปีแบบนี้มันจริงหรือเปล่าเพราะ Roommaker ก็ไม่ได้ติดตั้งเสร็จแล้วรื้อออก
ใช่ ถูกต้อง อืม ใช่
Roommaker ใช้งานจริงกับบ้านไปเลยนะครับสามารถไปดูรายละเอียดอื่นๆนะครับของผลิตภัณฑ์เฌอร่าได้นะครับที่
ถูกต้องใช่
shera.com นะครับแล้วก็ช่างกล้องอยากจะฝากอะไรหน่อยไหมสำหรับพี่ช่าง
วัสดุทดแทนเนี่ยใช้ได้ใช้เหอะตกงานได้เร็วมันลดขั้นตอนและมันสวยด้วย
หวังว่าสิ่งที่ Roommaker เอามาแชร์ในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้อยู่อาศัยจริงนะครับเป็นประโยชน์กับช่างนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการไอเดียในการรีโนเวทบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมและช่างกล้องต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับฝากผลงานดีๆแบบนี้กันไว้ด้วยนะครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์กันมาไว้ได้แล้วก็ฝากกดติดตามรายการไว้ด้วยนะครับแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
บ๊ายบาย